โอเคนี่คือวิวชั้นดาดฟ้านะครับ มองเห็นไกลๆ นั่นคือแฟลตตำรวจไม่ต้องตกใจ มุมอื่นๆ สวยมาก เห็นลิบๆนั่นเป็นหลังคาเป็นโดมของเจ้าแม่กวนอิม มองไกลๆมีสนามกอล์ฟโอ้ลืมบอกว่า พื้นที่ที่อยู่ตรงที่เห็นเป็นแท้งน้ำพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของหมู่บ้าน สามารถที่จะไปเดินจากตัว Condo เนี่ยไปถึงแท้งน้ำตรงนั้นเนี่ยเข้าไปวิ่งออกกำลังกายได้ เป็นสวนสาธารณะซึ่งเราสามารถไปใช้พื้นที่ได้ โอ้เซอร์ไพรส์มาก
ได้ไง ตรงไหนแล้วว่า ไม่ได้หรอก
วันนี้โชคดีขึ้นมาไม่มีฝนแล้ว
อะไรอ่ะ
มุมสวยมาก
โตไม่ได้หรอก ถ้ากับพ่อกับแม่ดิเกรงใจไม่เป็นไรหรอก เออแต่เดี๋ยวขอตังค์ให้ เออเดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้ ไม่โทรนะ
มองไกลๆนั้นเป็นตึก B น้องต๊อบบอกว่าปกติการเข้าถึงโครงการตึก A ตึก B แยกกัน คีย์การ์ดแยกกัน ตึก B เข้าตึก A ไม่ได้ ตึก A เข้าตึก B ไม่ได้
แล้วก็